โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย จัดตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก มีพื้นที่ทั้งหมด สามสิบเก้า ไร่ ห้าสิบสาม ตารางวา โดยใช้ชื่อโรงเรียนประชาบาลตำบลลานหอย และอาศัยศาลาวัดลานหอยทำการ มีนายชมสุวรรณยิ่งดำรงตำแหน่งครูใหญ่อยู่ในขณะนั้น และปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีเขตพื้นที่บริการ สี่ หมู่บ้านได้แก่ หมู่ที่ หนึ่ง สอง สี่ และ แปด ตำบลลานหอย อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย ผู้นำแห่งความสำเร็จของเราได้แก่ นายโสรส รอดประดิษฐ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวสมคิดบุญบูรณ์ และนางสาวลัดดาวรรณสำราญ โรงเรียนของเรามีนักเรียนทั้งหมด แปดร้อยยี่สิบเจ็ด คน มีบุคลากรทางการศึกษาด้วยกันทั้งหมด สี่สิบสาม ท่านดังนี้ ผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่ง ท่าน รองผู้อำนวยการโรงเรียน สอง ท่าน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบ ท่าน โรงเรียนของเราเป็นองค์กรที่จัดบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมดี มีครูมืออาชีพที่สร้างสรรค์การเรียนรู้ พัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ ก้าวทันเทคโนโลยี ดีงามด้วยคุณธรรมจริยธรรม ประสานสัมพันธ์กับชุมชน ดำรงตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนของเรามุ่งจัดการศึกษาให้มีคุณภาพได้มาตรฐานทางการศึกษาของชาติ และสอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น เป็นที่ยอมรับของนักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน มีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ โดยผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ และมีความเชี่ยวชาญ มีการนำเครือข่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารมาใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ โดยมุ่งหวังให้เด็กไทยเป็นคนดี มีคุณภาพ และมีอนาคตที่สดใส สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย ได้ดำเนินการจัดการศึกษาเพื่อเป็นไปตามนโยบายจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ ได้แก่ หนึ่ง การพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ การจัดการศึกษาเพื่อคุณวุฒิ มีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และการวัดประเมินผลเพื่อพัฒนาผู้เรียนที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาแห่งชาติ ส่งเสริมการพัฒนากรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น และหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการคิดวิเคราะห์ สามารถแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จากประสบการณ์จริงหรือจากสถานการณ์จำลอง ผ่านการลงมือปฏิบัติ ตลอดจนการจัดการเรียนการสอนในเชิงแสดงความคิดเห็น เพื่อเปิดโลกทัศน์มุมมองร่วมกันของผู้เรียนและครูให้มากขึ้น และพัฒนาผู้เรียนให้มีความรอบรู้ ทักษะชีวิต เพื่อเป็นเครื่องมือในการดำรงชีวิต และสร้างอาชีพ อาทิ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล สุขภาวะ และทัศนคติที่ดีต่อการดูแลสุขภาพ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับประชาชนทุกช่วงวัย เน้นส่งเสริมและยกระดับทักษะภาษาอังกฤษ English for All ส่งเสริมโอกาสการเข้าถึงการศึกษาเพื่อทักษะอาชีพและการมีงานทำ และพัฒนาครูให้มีทักษะ ความรู้ ความชำนาญในการใช้เทคโนโลยี ปัญญาประดิษฐ์ และภาษาอังกฤษ รวมทั้งการจัดการเรียนการสอน เพื่อฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ และมีเหตุผลเป็นขั้นตอน สอง การพัฒนาการศึกษาเพื่อความมั่นคง มีการเฝ้าระวังภัยทุกรูปแบบที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โดยเฉพาะภัยจากยาเสพติด อาชญากรรมทางไซเบอร์ การค้ามนุษย์ และปลูกฝังผู้เรียนให้มีหลักคิดที่ถูกต้องด้านคุณธรรม จริยธรรม และเป็นผู้มีความพอเพียง มีวินัย สุจริต จิตอาสา โดยใช้กระบวนการลูกเสือและยุวกาชาด สาม การสร้างความสามารถในการแข่งขัน สนับสนุนให้สถานศึกษาอาชีวศึกษา ผลิตกำลังแรงงานที่มีคุณภาพ ตามความเป็นเลิศของแต่ละสถานศึกษา และตามบริบทของพื้นที่ รวมทั้งสอดคล้องกับความต้องการของประเทศ ทั้งในปัจจุบันและอนาคต สนับสนุนให้สถานศึกษาอาชีวศึกษา บริหารจัดการอย่างมีคุณภาพ และจัดการเรียนการสอนด้วยเครื่องมือปฏิบัติที่ทันสมัย สอดคล้องกับเทคโนโลยี โดยเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะการวิเคราะห์ข้อมูล และทักษะการสื่อสารภาษาต่างประเทศ สี่ การสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา มีการพัฒนาแพลตฟอร์มดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ และใช้ดิจิทัลเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ ห้า การจัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีการเสริมสร้างการรับรู้ ความเข้าใจ ความตระหนัก และส่งเสริมคุณลักษณะและพฤติกรรมที่พึงประสงค์ด้านสิ่งแวดล้อม หก การปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการ มีการปฏิรูปองค์การเพื่อลดความทับซ้อน เพิ่มประสิทธิภาพและความเป็นเอกภาพของหน่วยงาน สนับสนุนกิจกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตและการประพฤติมิชอบ มีการส่งเสริมโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ โดยเน้นปรับสภาพแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอกบริเวณโรงเรียน ให้เอื้อต่อการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และจิตอาสา เน้นหลักการ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา เป็นหลักในการดำเนินการ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ส่งผลทำให้สถานศึกษาเลื่อนเปิดทำการ หรือบางพื้นที่ไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนในรูปแบบปกติได้ ดังนั้นจึงเกิดการแพร่หลายของแนวทางการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต และสารสนเทศ คณะครูโรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย ต่างก็มีการปรับตัวและเตรียมทักษะเพื่อรับมือกับแนวทางการจัดการเรียนรู้แบบใหม่อย่างทันท่วงที พร้อมรับกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน ที่อาจเกิดขึ้นได้อยู่เสมอ ดังนั้น ทางโรงเรียนจึงได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนและชุมชน โดยใช้รูปแบบดังต่อไปนี้ ออนไลน์ เรียนและส่งงานผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เปลี่ยนบ้านให้เป็นโรงเรียน เปลี่ยนผู้ปกครองให้เป็นผู้ช่วยครู โดยคุณครูนำสื่อการเรียนการสอนที่เผยแพร่ผ่านอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอสั้น เพลงสื่อการสอน หรือคลิปวิดีโอที่คุณครูจัดทำขึ้น เพื่อใช้สื่อสารควบคู่ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ Messenger หรือ YouTube Channel โดยคุณครูประจำชั้นสำรวจถึงความพร้อมของผู้ปกครองในการมีสมาร์ทโฟน และทักษะการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ จากนั้นจัดตั้งกรุ๊ปไลน์ผู้ปกครองในระดับชั้นประถมวัย ประถมต้น และกรุ๊ปไลน์นักเรียนในระดับชั้นประถมปลาย เพื่อแจ้งข่าวสารการศึกษาภายในโรงเรียน ห้องเรียน อาทิ การประชุมผู้ปกครอง แจ้งรับเงินค่าอาหารกลางวันนักเรียน ตลอดจนส่งลิงก์ ดี แอล ที วี หรือถ่ายคลิปวิดีโอการสอนให้นักเรียนได้เรียนรู้ รวมถึงการมอบหมายงานในชั้นเรียนให้แก่นักเรียน ผ่านช่องทางดังกล่าว โดยให้ผู้ปกครองเป็นครูผู้ช่วย กำกับและดูแลนักเรียน ในการส่งงาน หรือถ่ายคลิปวิดีโอนักเรียนในการทำกิจกรรม ทำการบ้านส่ง จากนั้นครูตรวจการบ้าน และให้คะแนนเป็น feedback กลับไป แต่พิเศษไปกว่านั้นคือ คุณครูมีการสอนโดยใช้วิดีโอคอลในกรุ๊ปไลน์เพื่อได้พบปะพูดคุย และสรุปบทเรียนให้กับนักเรียนอีกด้วย
ไป นออานา มออามา วอไอไว ไปนามาไว
On Hand คือการที่คุณครูจัดทำเอกสาร ใบงาน แบบฝึกหัดคู่มือ และชุดกิจกรรมต่างๆ ไว้สอนนักเรียน โดยจัดทำให้เข้าใจง่าย พร้อมมีคู่มือแนะนำว่านักเรียนและผู้ปกครองต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งครูประจำชั้นจะมีการนัดหมายให้ผู้ปกครองนักเรียนมารับแบบฝึกดังกล่าว และมีการนัดหมายส่งงานตามระยะเวลาที่คุณครูกำหนด โรงเรียนอาจหยุดได้แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ สำหรับภาพรวมของนักเรียนโรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอยนั้น ส่วนมากพบว่ามีความพร้อมในการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ส่วนนักเรียนที่ยังไม่พร้อม โรงเรียนได้ทราบถึงปัญหา และมีความพร้อมที่จะจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการอื่นๆเข้ามาเสริม ได้แก่ On Air On Hand และ On Site เพื่อให้ครอบคลุมนักเรียนทุกคน ด้านความพร้อมของตัวเด็กนักเรียนนั้น การจะให้เด็กนั่งเรียนผ่านออนไลน์ ผ่านโทรทัศน์ หรือทำแบบฝึกหัดต่างๆที่บ้าน คงจะต้องขอความร่วมมือจากผู้ปกครอง ในการแนะนำถึงเหตุผล ความสำคัญ และความจำเป็นในการเรียนรู้รูปแบบใหม่เหล่านี้ด้วย และจากการเปิดเรียนเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานั้น โรงเรียนได้มีมาตรการที่เข้มงวดด้านความปลอดภัย เช่น การตั้งจุดคัดกรอง โดยการวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าโรงเรียน นักเรียนทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัย มีมาตรการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างเคร่งครัด โดยครูจะคอยเน้นย้ำให้นักเรียนปฏิบัติตาม ไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเข้ามาในโรงเรียน ยกเว้นกรณีจำเป็น ทั้งนี้ กรณีที่นักเรียนมีไข้เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส หรือสงสัยว่าเสี่ยงโรค โรงเรียนจะแยกนักเรียนออกจากกลุ่มทันที และติดต่อผู้ปกครองให้มารับกลับบ้าน พร้อมแนะนำให้ไปพบแพทย์ หรือศูนย์สาธารณสุขในเขตบริการของโรงเรียน มีการเน้นย้ำให้นักเรียนล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสบู่ มีจุดบริการเจลแอลกอฮอล์ของโรงเรียนด้วยเช่นกัน กรณีนักเรียนขาดเรียน คุณครูประจำชั้นจะติดตามสาเหตุการขาดเรียนจากผู้ปกครอง นอกจากนี้อาจจะให้มีการเหลื่อมเวลาในการเรียนที่โรงเรียน โดยโรงเรียนจะเลิกในเวลา สิบหกนาฬิกา เพื่อให้ผู้ปกครองมั่นใจได้ว่านักเรียนได้รับการเรียนตามหลักสูตรอย่างเต็มที่ เหมือนการเรียนในภาวะปกติ สุดท้าย การป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ใช้ชีวิตแบบ New Normal ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า มีการเว้นระยะห่างจากผู้อื่น หนึ่งถึงสอง เมตร และไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่น เช่น แก้ว ช้อน จาน โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย ขอขอบคุณค่ะ